ตัวนี้ก็จะเป็นการ unbox ของแถม Xiaomi 15 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น Ultra นะครับ โดยตัวนี้ เป็นของแถมที่ได้จากของ True นะครับ กรณีที่ เรามีการผูกสัญญานะครับ จะไม่ได้เป็นนาฬิกา Xiaomi Watch นะครับ เราดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นตัว กระติกน้ำนะ เท่าที่ดูนะครับ ก็จะเป็นกระติกความเย็น กระติกเก็บอุณหภูมินะฮะ นะครับ ลองแกะเข้ามาดูก่อน นะครับ โอเคนะ ใช้ได้เลยนะครับ ใหญ่อยู่นะฮะ โอ้โห มี สายให้ด้วย นะฮะ โอ้โห ท่อออกนะ ความชื้น อะไรอีก กระดาษนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะจะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ลอง หมุนเข้าไป นะครับกระติก นะครับ นี่นะจะอย่างนี้ แล้วก็มี สาย นะครับ สายคล้องเนาะน่าจะใช้อย่างนี้นะ เอาไว้หิ้ว นี่ครับสายเอาไว้หิ้ว นี่คืออันที่หนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูอันที่สองนะครับเขาบอกว่าเป็นไม้กันสั่น แต่ผมดูยังไงก็เป็นไม้เซลฟี่นะ ครับ บลูทูธ selfie stick นะครับ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น นะครับ เป็นบลูทูธ selfie stick นะครับ เดี๋ยวอันไหนแกะง่ายกว่า ข้างบนข้างล่าง ลองดูนะครับ เป็นบลูทูธ selfie stick ของ Xiaomi เลยนะ ตัวนี้ ตึงดึงตื้อดึงอ๋อ นะ กล่องไว้นี่ มีคู่มือ ก็คล้ายๆกับ ที่ผมเคยรีวิวนะครับ หัวเว่ย นะแต่รีโมทตรงนี้มันอยู่ที่ตรงนี้เลย จะไม่หายนะตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์มาไว้ตรงนี้ได้ ไหนดูซิอ๋อดึงออกมาได้เห็นไหมครับ สมมุติว่าเราเอามาโทรศัพท์มา เราก็ใส่อย่างนี้ ใช้ได้เหมือนกัน นะฮะ โอเคอยู่นะครับคราวนี้มันจะมียาง ตรงนี้ด้วยนะครับมียาง โทรศัพท์อาจจะได้ไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็รัดแน่นขึ้น ใช้ได้นะครับดูสิยาวได้แค่ไหนโอ้ยาวอยู่นะฮะ โอ้ยาวครับยาวเลย โอเคเดี๋ยวจะมารีวิว ทีหลังนะครับตัวนี้ เป็นได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะตัวนี้ โอเคเก็บก็เก็บอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้มันมาไง มันมาตรงๆแน่เลย นะครับโอเค ไม่เป็นไร นะครับสองอย่างละอันนี้อันสุดท้ายครับ ที่แถมนะครับก็เป็น กระเป๋าตังค์ นะครับ จริงๆผมว่าใคร สั่งกับมี่โดยตรงน่าจะดีกว่านะได้ Xiaomi Watch เลยเนาะ แต่ผมเอาเป็นส่วนลดของโอเปอเรเตอร์ไปละ นะครับ กระเป๋าสตางค์โอ้สวยดีนะครับไม่ใช่กระเป๋าสตางค์สิกระเป๋านำบัตร หรือกระเป๋าการ์ดนะครับ ตัวนี้ ก็คือเอาไว้เก็บพวกบัตรเครดิต อะไรอย่างนี้นะครับน่าจะเก็บบัตรเครดิตมากกว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้มี3อย่างนะครับ เดี๋ยวเราเอามาเรียงให้ดู นะกล่องเราเก็บไปละ อันแรกก็คือ ขวดน้ำขวดน้ำ ปิดก่อน ขวดน้ำ ไม้เซลฟี่ กระเป๋า credit card กระเป๋า ATM กระเป๋าใส่บัตร นะครับ3อย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ